งให้มิด จะ หายบาปที่ มี จะหายบาปที่มีอยู่ ใจ ทำบาปดำลงให้มิดจะ หายบาปที่มีอยู่
มันจะถูกฝังหมดเลยนะครับ
อาเมน
อาเมน
เชื่อแบบนั้นไหม
เชื่อค่ะ
พูดตามอาจารย์
ค่ะ
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ลูกขอประหารตัวเก่า
ลูกขอประหารตัวเก่า
เอามันมาฝังลงในน้ำนี้
เอามาฝังลงในน้ำนี้
ประกาศว่า
ประกาศว่า
ในพระเยซูคริสต์
ในพระเยซูคริสต์
หลังจากขึ้นจากน้ำ
หลังจากขึ้นจากน้ำ
ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
ที่ตายแล้ว
ที่ตายแล้ว
มันจะไม่เหลือ
มันจะไม่เหลือ
ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้น
ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้น
โดยพระเยซูคริสต์
โดยพระเยซูคริสต์
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อ
ลูกรับเอาด้วยความเชื่อ
ลูกรับเอาด้วยความเชื่อ
ในนามพระเยซูคริสต์
ในนามพระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเม
ไม่ต้องพูดแล้วนะ
อาเมน
น
พระเยซูบัดนี้ผู้รับใช้ของพระองค์ขอให้บัพติศมา แม่น้อยสังเวียน เพื่อสิ่งเก่าของเขาจะถูกฝังลงใน บ่อนี้อวยพรชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากขึ้นจากน้ำอวยพรเพื่อให้บัพติศมาเขาในนามพระบิดาในนามพระบุตรและในนามพระวิญญาณบริสุทธิ์มีผลเหนือแม่น้อยเดี๋ยวนี้เลย
อาเมน
ในนามพระเยซูคริสต์
ฮาเลลูยา อาเมน
จุ่มให้มิดเลยครับ
อาเมน
อาเมน
ให้มี